3 2 1 สวัสดีปีใหม่ครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กับปีใหม่ไทยของเราในพระพุทธศักราช 2567 ครับ พ่ออวยพรนะ พ่ออวยพรนะเร็ว
ครับ สำหรับปีใหม่ปี 67 วันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับ ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ขออวยพรให้พี่ให้น้องนะครับ ที่มาเบิ่งมาชมกับระเบียบวาทะศิลป์ในมื้อนี้และพี่น้องที่อาจจะอยู่ทางบ้านก็แล้วแต่นะครับ ขอพี่น้องประสบแต่ความโชคดีมีชัยนะครับ ประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เดินทางไกลไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัย เฮ็ดจังใดก็ขอให้พ้อแต่เงิน เฮ็ดจังใดก็ขอให้พ้อแต่ความสุขครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยรวย สู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
อ้าว ชัยโย ชัยโย ชัยโย
รวยรวยรวย
สิ่งบ่ดี
ปีใหม่เฮา
ครับ สิ่งบ่ดีถิ่มไปกับปีเก่าปีใหม่ ขอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้องนะพี่น้องเด้อ
ครับผม เอาผู้หลับๆตื่นบ่ล่ะ ยามปีใหม่นี่กะ โอ้ นอนข้ามปีเลยเนาะ
ผมข้ามปี นอนข้ามปีเลย
ปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนซะ
เปลี่ยนหยัง
เซาขี้ถี่คือเขาว่าซะ
เอา
ว่าเดี๋ยวนะ
บ่ได้ขี้ถี่นี่ล่ะ
ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดเนี่ย
รับเชิญนะพ่อ
มันชื่อว่าเขาย้ายหาติ
ย้ายหา
ย้ายหาเอ้ย พอว่าเสียพักนี่
พักกันเลยคนบ่ป่วย คนสั่งกูพักงานแต่
คนพักนี่คนป่วยติ
คนป่วยไปผิวเลยสั่นไปไหนพักอยู่
ไอ้บ้าบาเรากำลังสวดมนต์ให้เฮาอยู่
จังใดก็ตามซ่างครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่อุตส่าห์บางคนก็ถึงแบบว่าพยายามพยุงเจ้าของมาเนี่ย เพราะว่าฉลองอยู่บ้านก็พอแฮงแล้ว มื้อนี้อยากมาตั้งแต่กับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ก็ต้องขอบคุณขอบคุณ โดยเฉพาะทางคณะเจ้าภาพ ทางคณะกรรมการ คณะผ้าป่านะครับ ที่จัดงานขึ้นในครั้งนี้ครับ และให้โอกาสกับระเบียบวาทะศิลป์ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาร่วมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้กรรมการครับ หมู่บ้านและคณะผ้าป่าทุกคนนะครับ จงมีแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ไปไสก็พ้อแต่เงิน พ้อแต่คำเด้อ ต่อไป 67 ให้พ้อแต่คำว่ารวยรวยรวยสู่ผู้สู่คนก็แล้วกัน
ครับ พี่น้อง ที่จริงปกตินนท์คือกันหลายๆ ลูกหลานสู่ผู้สู่คน อยากขอบคุณอวยพรพี่น้องเมิดสุคน แต่ว่ามันก็หลายคนเนาะ
เอาเป็นตัวแทนเลยบ่พ่อ
เอาจังซี่นะครับ พี่น้องติดตามตามไลฟ์ตามเพจต่างๆนะครับ ทุกคนมีเพจเจ้าของเมิดนะครับ ตาม YouTube ติดตามได้ตามโซเชียลพี่น้อง ว่าจะเป็นท็อปนารากร
ครับ
กับต้องหยาว
เอาหยอง
อันเดียวกัน
ช่องสองมาเลย
บ่ต้องออกมา บ่ต้องออกมา ไปแต่ความรู้งานนี่
แต่เขาได้มาแล้วเฮ็ดได้สิเฮ็ดกินอันนี้ติหนู
แต่ปลามือสองคน
กำลังบอกว่ามันได้เลย
ผมขอขอบคุณขอบคุณอีกทีนึงกันแล้วกันนะครับ อ่ะ เชิญลูกๆ เข้าไปแต่งตัวใส่ชุดเพชร
ครับ
ครับ
แล้วจับรางวัลเนี่ย